OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปรีวิว Mbappé ร่างใหม่นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วโคตรชอบโคตรมันนะทุกคนมันจะโกงเกินไปแล้วนะครับสำหรับ Mbappé ร่างใหม่นะยิ่งใช้กับโค้ชใหม่แล้วก็ link up ใหม่เนี่ยคือกลายเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเหมือน boost แล้ว boost อีก buff แล้ว buff อีกทำให้ Mbappé ยิงคมมากๆนั่นเองนะครับผม คิเลียน Mbappé นะครับผมร่างนี้นะ overall สูงสุด 107 เลยนะทุกคนก็เป็นร่างเรอัลมาดริดนะครับที่มี 2 skill เป็นร่างใหม่ที่ 2 skill ร่างแรกนะครับก็มี skill เป็น Will Power กับ Blitz Curler นะครับร่างนี้นะครับผมอายุ 27 ปีสูง 178 นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมก็เป็นร่าง Blitz ร่างที่ 2 นะครับผมเป็นร่างที่ ผมรอมานานนะครับก็คือแบบร่างใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆมาพร้อมกับ skill Phenomenal Finishing ก็ได้นะครับแต่ก็ มา Will Power แล้วก็ Blitz Curler ผมว่ามันยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ ก็เล่นไป 38 เกม 60 ลูกนะครับผมคือแบบมันยิงมันมากนะครับ rank อย่างเดียวเลยพูดตรงๆไม่เคยเอาไปลง bot เลยนะตั้งแต่ re-rank มานะครับสไตล์นะครับผมเป็น goal poacher นะครับโหเป้นี่ขึ้นชื่อว่าเป็น goal poacher No. 1อยู่แล้วนะครับเล่นง่ายเร็วคล่อง ยิงคมครบเครื่องและนี่มี Blitz Curler ปั่นได้ด้วยนะครับ สำหรับ overall นะครับสูงสุด 107 นะครับผมค่าเกมรุกนะครับ attacking awareness นะครับ95 นะครับ ball control นะครับผม 93 นะครับ dribbling 92 dribbling นี่จะเป็นเลี้ยงบอลดีไปกับบอลเร็วนะครับเวลาวิ่ง speed tight possession นะครับ87 นะครับ finishing 98 นะครับคือแบบยิงคมมากนะครับลูก curve แค่ 88 แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นการยิงที่โค้งมากนะครับโค้งกว่าความรู้สึกที่เล่นเมสซี่บิดร่างล่าสุดอีกรู้สึกว่ามันยิงดีกว่านะครับ speed นะครับผมเอาแค่ 97 พอนะครับ speed ต้น 100 นะครับ Kicking Power 91 นะครับผม มันมีความแข็งที่น้อยมากนะ9 69 นะครับแต่ว่าได้ ไอ การกระโดดนะ 69 ความแข็ง 80 นะครับ balance นะครับผม 91 แล้วก็ stamina 85 นะครับเท้าข้างที่ไม่ถนัดก็เป็น High นะครับผมเป็น High ปกติก็คือระดับปานกลางนั่นเองนะครับก็คือใช้ได้แต่ว่าบิสไม่ติดนะครับติดแค่เท้าขวานะครับเท้าซ้ายไม่ติดนะ ถ้าเป็นซอนนี่บิด very high นะก็จะติด 2 เท้านั่นเองนะครับผม booster แนะนำเป็น striker นะครับส่วน skill ที่ให้มาก็จะมี Scissor Fence นะครับสับขาหลอก Double Touch Chop Turn นะครับ Long Range Curler นะครับ skill ปั่น Blitz Curler Long Range Shooting ยิงไกล First Time Shot ยิงจังหวะแรกนะ Will Power นะครับ Outside Curler แล้วก็ Penalty นะครับ Penalty Specialist นะครับผมก็ ยิงจุดโทษดีนะครับแต่ไม่เคยไม่รู้เลยว่ามีไว้เพื่ออะไร skill หานี้นะครับยิงตรงก็โดนเซฟเหมือนเดิมนะครับมี skill ที่ผมเพิ่มไปนะครับจะเป็น Sole Control One Touch Pass Fighting Spirit Cut Behind Turn และก็ Marseille Turn นะครับ ส่วนตัว Marseille Turn เอาออกได้นะไปเพิ่ม Two Passing หรือว่า One Touch Pass ก็ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกนะเอ้ย Two Passing หรือว่าพวก skill จ่ายอื่นๆก็ได้นะครับหรือจะเป็น Heading ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะใครที่ไม่เล่น Marseille Turn ก็เอาออกได้นะครับ วิธีการอัพนะครับผม 10 6 11 9 แล้วก็4นะครับอัพแบบนี้คาเปโลน่าจะ107ด้วยมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องไปลองดูนะครับคาเปโล หรือไม่ก็ต้องอาจลดบางอย่างเพิ่มบางอย่างนิดหน่อยนะครับมันก็จะ107เหมือนกันนะครับสำหรับโค้ชคาเปโลนะครับตอนนี้ผมเล่นโค้ชชาบี้แล้วรู้สึกว่าแบบ meta นี้ต้องชาบี้นะครับถึงจะเสียประตูเยอะหน่อยแต่ก็ได้ประตูเยอะเหมือนกันนะครับ เทคนิคที่ผมตั้งก็จะเป็น anchoring Mbappe แล้วก็ counter target ไว้นะครับก็จะช่วยในการยืนตำแหน่งที่ไม่หลุดแล้วก็ไม่ต้องเล่นเกมรับนะรอสวนกลับมันๆเลยนะแบบแทงช่องจ่ายให้วิ่งทะลุทะลวงมันจัดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่าพลังการตั้งค่าแล้วก็วิธีการอัพ Mbappé นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน rank กันนะครับผมส่วนโค้ชคุณชายเนี่ยไว้รีวิวข้างหน้านะครับไปครับผมลุยกันครับ let's go ครับ นี่นะครับผมก็จะกด rank หลัง re-season เนี่ยปัจจุบันเนี่ยครับ หลายเกมมากนะครับซึ่งผมจะเอามาให้ดูกัน5เกมที่เป็นเอ็มบัปเป้กดแฮตทริกนะครับผมแต่ว่า ผมจะตัดเป็นไฮไลท์นะครับผมไม่ได้เอามาทั้งเกมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเกมแรกนะเอ็มบัปเป้ก็หัวไม่ตั้งเท่าไหร่นะครับแต่ผมว่ามันก็โหดเหมือนเดิมนะครับเจอทีมยังโหดเลยนะครับแผน 4-1-2-3 นะครับสำหรับทีมเขาแผนทีมเราก็เหมือนกัน 4-1-2-3 นะครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งของเรามันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมานิดหนึ่งนะครับก็ มาดูกันนะครับผมว่าจะตึงขนาดไหนครับ Let's go ครับผม
Extraordinary, and we should be in for something very special.
มาครับผมเกมแรกนะครับผมฝั่งเราเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับไปครับเราตัดมาจังหวะนี้ครับตัดได้ที่เม
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
สซี่ครับเรา ได้สวนกลับมาแทงช่องขึ้นมาคีเลียนเอ็มบัป เป้หามุมแล้ว
Really is
บิด curler ครับ
He's got to
1-0 ครับจาก คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับแล้วช็อตนี้นะครับผมโดนตีเสมอ1-1ไปแล้วนะครับ
Now that's well seen too.
เป็นช็อตนี้จ่ายแทงทะลุช่องมาเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้หัก
Always getting the picture target.
double touch แล้วปั่นนิ่มๆเข้าไปครับเป็น
Is fully aware of how important that could have been.
2-1 ครับจากคีเลียนเอ็มบัป เป้ เป้กดไป 2 ลูกครับแล้วจังหวะนี้
Probably the second half.
one-two มากับทางด้าน ของ
And it's been given away.
กุลิตครับแต่ว่าโดนตัดไปแล้วโดนสวนขึ้นมาเป็นเอ็มบัปเป้ double touch แล้วปั่นโค้งโค้งอีก1ลูกครับเป็น 3เป็น 4-2 ครับอันนี้คือแบบผมตัดเป็นไฮไลท์นะอันจังหวะประตูอื่นยิงกับโดนผมก็ไม่ได้ตัดเข้ามานะครับเอ็มบัปเป้กดแฮตทริกไปแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้นาทีสุดท้ายเอ็มบัปเป้ได้บอลแล้ว
And he welcomes it in. Bullets looks like putting a sign here. Now it's Mbappe.
double touch แล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็เรียบร้อยครับเกมแรกกด ไป 4 ลูกครับจากคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
แฮตทริกไปครับสำหรับเกมแรกครับโอ้โห
Milan looking by any yardstick formidable,
โคตรตึงครับ ก็ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยแฮตทริก 5เกมนะครับก็คือ
truly enjoyable to watch and clearly so together.
rank ล้วนเลยนะครับตัดเป็นไฮไลท์มาให้ชมกันนะครับก็เพิ่มไป30แต้มครับสำหรับเกมแรกครับ เกมต่อมาครับผมก็จะเจอกับ rank ดิวิชั่น3เหมือนกันนะครับผมต้นซีซั่นนี้ต้องบอกกันนะครับว่า rank พึ่งรีนะดิวิชั่น3ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดิวิชั่น1เก่านะครับโอ้ Mbappé ไม่ฟิตครับตานี้อาจจะมีผลหรือเปล่านะครับบางคนบอกว่าไม่ฟิตยิงไม่คมยิงไม่ค่อยเข้านะครับมาเราก็จะเล่นกันแบบนี้แหละครับเพราะว่าวันนี้เราจะ
From the stands here,
มาอวยเอ็มปัป เป้กันนะครับ
these fans love their football,
มาครับผม เริ่มเกมมาฝั่งเรา
and they're about to be dished up a feast of it.
ได้เคลียร์ก่อนอีกครั้งหนึ่งครับผมและจังหวะนี้ครับกุลิต
We have already baffled who could ever score.
จ่ายขึ้นหน้ามาครับกาก้าจ่ายเสียมา ตัดมาจังหวะนี้ครับ
Yeah, it's mystifying that a player of this talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead.
ฝั่งเราได้ สวนครับตัดบอลได้ครับทางด้าน ของ เวียร่า ครับ กาก้าให้ปาเป้หมุนมาแล้วหามุมบิสเกอร์เลอร์ครับโอ้โหประตูวิ่งมามึนๆครับโดนยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห เป็นลูกที่เท่าไหร่ของ Mbappé ในคลิปนี้แล้วนะครับลูกที่ 5 แล้วมั้งครับเนี่ย ก็เริ่มลูกที่ 1สำหรับเกมนี้นะ ครับสำหรับเอ็มปัปเป้ครับ
That's been cut out, well played.
แต่ได้ที่กุลิตครับมาทางด้านของเมส ซี่
Nicely weighted ball.
โยนครับ ปาดเสา 2เอ็มปัปเป้
Lovely ball in.
tap in เรียบร้อย ครับ
They ran themselves into the proverbial cul-de-sac there.
โอ้โหยิงไป2เม็ดครับสำหรับเกมนี้ครับ Mbappé แล้วทางด้านของวิเอรี่ครับโดนตัดที่วิเอร่าแล้วจังหวะนี้ได้สวนขึ้น
Oh, he's enjoyed that.
มาครับแทงช่องมา
He evidently loves the contest.
ให้มาที่กุลิตแทงมา Mbappé หลุดมาจังหวะนี้ครับแล้วฝั่งตรงข้ามขยับกองหลังผิดแล้ว
Now it's Mbappe.
double touch ซัดเลยครับโอ้โห double touch ไม่ติดโอ้โหแต่ว่าบิสเคอร์เลอร์ติดครับโอ้โห กดแฮตทริกอีกแล้วครับสำหรับเกมนี้ครับเอ็มบัป
Is a finish of the highest order.
เป้ครับ ใครที่มองว่า skill Will Power ไม่ คุ้มนะพูดตรงเลยว่า
Referee looks at his watch and blows his whistle.
คุณมองผิดแล้วนะครับ Will Power เนี่ยเหมาะกับบิสเคอร์เลอร์มากๆเพราะอะไรรู้
Milan just a thrill to witness here.
ไหม ถ้าเรายิ่งมี โอกาสปั่นนะครับเรายิ่งเก็บ stat ความ
Quick, slick,
มั่นใจในการยิงมากขึ้น
and such fun. You really would fear for anyone playing up against them right now.
รอบต่อ ไปมันก็จะมีโอกาสเข้า มากขึ้นนะครับผม ต้อง บอกเลยว่า skill Will Power เนี่ย เหมาะกับบิสเคอร์เลอร์สุดๆนะครับ
Mbappe collecting the match ball, and it is his.
ผมคือยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจในการ ปั่นนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะครับ เป็นเกมแฮตทริกเกมที่2ครับผมเพิ่มอีก30แต้มครับไปกันต่อครับผมเป็นเกมที่3นะครับสำหรับคลิปนี้ครับโอ้ก็เจอดิวิชั่น3เหมือนเดิมนะครับมาครับฟิล์มฝั่งตรงข้าม รับเป็นหลัง3นะครับแผน3-3-4นะครับโอ้โห แผนอย่างนี้ ถ้าเป้ผมได้ออกด้านข้างนี่ก็น่าจะไม่มีตัวประกบนะน่าจะได้ปั่นเพลินๆไปนะครับมาครับผมเป็นเกมที่3ครับโอ้2เกมแรกก็กดไป7ลูกแล้วนะครับเกมที่3มาทางด้านของ เดมเบเล่ครับเขาจะคิดน้ำเขียก่อนครับเบคแฮมเลี้ยงมาสั้นๆแล้วก็จังหวะนี้ได้สวนขึ้นมาครับเป็นทางด้านของ
The whistle is real trust. So a breakthrough already.
บัสโตนี่ครับโอ้แล้วจังหวะนี้คานาวาโลเล่นหน้าประตูจ่ายพลาดแล้วเป็นริ คาโดจ่ายมาโดนเรียบร้อยครับกาก้าครับแทงขึ้นมาให้
To play this.
Mbappé ครับ
Milan are doing very nicely, thank you.
นับ1ไปสำหรับเกมนี้ครับ Mbappé ยิงลูกที่ 8 แล้วนะครับสำหรับใน
Oh, that's really winded the opposition.
คลิปนี้นะครับผม
You can see
แล้วแทงจังหวะโอ้โห Mbappé หลุดมาแบบนี้หลอดม่วงดูครับ
screaming on the touchline.
คมกริบครับสำหรับคีเลียน Mbappé ครับแล้วคลิป แล้วเกมนี้เป็นลูกที่ 2 ของเขานะครับจังหวะสวนขึ้นมาแบบนี้โยนครับดึงรอเมสซี่ทะลุมาแล้วเมสซี่วิ่งแซงปาดมา Mbappé แล้วดึงหนึ่งทีแล้วโอ้โหแปรลูกนี้มาติดบล็อกแต่ Mbappé ยังขยันไปเอาบอลมาแล้ว double หนึ่งทีแล้วปั่นโค้งมุมนี้ก็โอ้โห เรียบร้อยครับแฮตทริกอีกแล้วครับสำหรับเกมนี้ครับคีเลียน K.Mbappé ครับโอ้แล้วฝั่งตรงข้ามยัดมาลูกนี้แล้วจะสวนคืนอีกทีนึงครับตอนนี้เอ็มบัปเป้ผมกดแฮตทริกไปแล้วนะสำหรับเกมนี้ครับเป็นลูกที่ 9 ของคลิปนี้ครับแล้วได้สวนมาแบบนี้ปาดรอ K.Mbappé หลุดมาอย่างนี้แล้วปั่นนิ่มๆครับ เกมนี้กดไป 4 ลูกครับโอ้โหเป็นลูกที่ 10 ครับโอ้แล้วจบ
And there goes the final whistle.
ไปครับ โอ้โหเอ็มบัปเป้กดแฮ
Milan pretty much in utopia,
ตทริก 3 เกมติดมันไม่ 3 เกมติด
imposing themselves in the manner they wanted right from the start.
อ่ะมันมีบางเกมที่ยิงแค่ 2 ลูก 2 ลูก 1 ลูก
A show all about one side's remorselessness, ruthlessness,
แล้วผมก็ไม่ ได้ตัดมันรวมกันในนี้นะครับแต่ว่า ผมเอาเฉพาะนัดที่แฮตทริกมาให้ดูนะครับซึ่งมีถึง 5 นัด
relentlessness. Mbappe, very much the man of the moment.
อะนะครับผมในการลงเล่นที่ผมเล่นมาคือแบบสุดจริงๆครับอันนี้คือแฮตทริก3นัดติดแล้วนะครับโอ้โหแบบจาก103อ่ะตอนนี้ขึ้นมา103
His boots are
60นะครับคือแบบ แฮตทริก3นัดติดอ่ะโหดจัดนะครับ มาผมนัดที่4ครับสำหรับนัดนี้ครับก็ K.Mbappé ครับหัวเขียวๆนี่ครับผมก็ใช้ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ลุ้นแหละครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตายมาร์ค K.Mbappé ผมนะแล้วปล่อยให้มีพื้นที่ในการบิด curler นะผมบอกเลยว่าอันตรายนะครับ มาครับผมเกมนี้ก็
Build-up has been fantastic.
มาเกมที่4ครับ
Now, the game itself.
เขาได้เริ่มเคลียร์ก่อนบ้างครับมาทางด้านของ
And that gets things running.
คาบาคาวครับผมไปครับ
The midfield three,
เนสต้า เข้าไปเข้ามาตัด
Peter, I think are going to be key in this lineup because it's a very expansive system.
ได้อย่างนี้แล้วสวนกลับมาเป็นทาง ด้านของคีเลียนเอ็มบัปเป้ จรวดทางเรียบแล้วปั่นนิ่มๆครับ 1-0 ครับผมโอ้โห โหดเกินนะถ้าหลุดแล้วไม่ต้องตามนะครับผมแล้วจังหวะนี้ครับ
We're not going to make any further progress now.
กระโดดตัดไปครับแล้วจังหวะกาก้าตัดได้ครับฝากแล้วแทงช่องขึ้นมาเป็นคีเลียนอีกแล้วแล้วหักหามุมปั่นนิ่มๆเข้าไปลูกที่2ครับ
Well, the idea was a good one.
แต่เป็นลูก 12 ของคลิปนี้นะครับผมเอาเรื่องจัดโอ้แล้วเปิดมาติดทางด้านของกาก้าได้สวนแทงช่องขึ้นมาเป็นคีเลียนมาเป้ครั้งหนึ่งปาเป้
Yeah, he just didn't seem to get enough of the pass
double แล้วปั่นโค้งลูกนี้ แฮตทริกอีกแล้วครับทุกคน
Just wondering what was on his mind there.
แม่ง เหมือน เล่นภาพเดิมๆ
He should have put his foot right through it.
ซ้ำๆนะครับในมุมเดิมๆที่เราได้ปั่นนะครับโอ้โหเกมนี้แฮตทริกไปแล้วครับเอาอีกแล้วครับยิงทั้งหมดตอนนี้น่าจะ 15 ลูกได้แล้วนะครับเอ็มบัปเป้เข้ามุมถนัดเข้ามุมเดิมแล้วไม่เข้ามาก็บิดดีครับโอ้โห
Really well manoeuvred. And it's Kaka. Promising position.
โอ้พี่เป้
And there goes the final whistle.
แม่ง ปั่นโคตร โกงทุกคนดูดิโอ้แล้ว ตอนนี้ clean sheet ไปนะครับ5 ลูกครับเอ็มบัปเป้
Well, that was a shimmering, sizzling, scintillating game.
กดไป 4นะครับ
The key characters glittered throughout
แล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีก 1นะครับสำหรับ เกมนี้ก็
and did what they did
โอ้เป็น 16 ประตูของ
when required so to do.
ในคลิปแล้วนะครับ
There could be.
ไปครับเกมต่อไปจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับโอ้แล้วมันก็ต่อเนื่องมาจากเกมที่แล้วเลยปะเนี่ย103 60แล้วก็มา103 90นะครับบวกอีก30โอ้โห คือแม่งแฮตทริกแบบรัวๆนะครับคือแบบ โคตรมันทุกคน หมาผมแต่เป็นเกมสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วนะครับสำหรับ K.Mbappé นะครับโอ้เจอทีมโหดเลยนะครับใช้ได้เลยมา เดี๋ยวหาว่าผมยิงแต่ทีมแบบไม่ค่อยโหดไม่ค่อยตึงนะครับมาดูว่าทีมสุดท้ายนี่ตึงพอไหมนะครับผมว่าตึงเลยนะครับโอเคผมสำหรับเกมสุดท้ายครับคีเลียน K.Mbappé ผมจะโชว์ประสิทธิภาพนะครับผมเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า3เม็ดนะครับผมจัดให้ครับผมหมายครับผมเริ่มเกมฮะ เลียน ริคาโดครับริคาโดจะจ่ายก็ไม่ผ่านครับจังหวะนี้เขาสวนมาโดนตัดได้ครับที่มาดินี่แล้วแทงบอลขึ้นหน้ามาสวยครับแล้วกาก้าไปไม่ได้รอแล้วแทงสวนขึ้นมาให้ Mbappé ครับแล้วหลุดเลยครับจังหวะนี้ Mbappé ไม่เข้า double touch แล้วปั่นโค้งลูกนี้ก็โอ้โห Mbappé อะ กดนับหนึ่งครับสำหรับเกมนี้ครับ Mbappé แล้วแทงสวนขึ้นมาโอ้ก็ติดครับ link up นี่ก็เหมือนเอามาไว้ boost พลังการยิงให้ Mbappé ไปอีกอย่างนะครับเดี๋ยวไว้แนะนำในคลิปรีวิวชาบีอลอนโซนะครับแล้วหมุนมาลูกนี้ก็ปั่นโค้งเรียบร้อยครับ Mbappé กด2ในเกมนี้ครับและจะเป็นลูกที่3ของคีเลียน Mbappé หรือเปล่ามาที่ริคาโด Mbappé 1-2ครับแล้วรอจังหวะครับไปไม่ได้คืนมา มานี่คืนมากาก้าให้ Mbappé fake shot มาแล้วปั่นโค้งอย่างไกลลูกนี้โอ้โหโคตรเวอร์ทุกคน โอ้เกินครับแล้วกดไป 5-0 ครับไม่ต่ำกว่า3เม็ดจริงครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปรีวิวคีเลียน Mbappé ร่างใหม่นะครับเป็นไงกันบ้างครับชอบไหมครับผมสำหรับคลิปแนวคล้ายๆแบบนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้ทำได้ทุกตัวหรอกมันบางตัวมันโกงจริงๆก็จะทำแบบนี้ได้นะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับ Mbappé ร่างนี้ผมให้10เต็ม10เลยสำหรับผมนะครับขาดแค่ลูกโหม่งแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ของเป้อยู่แล้วนะครับยิงคมๆปั่นโค้งๆแบบนี้ก็ไปจัดกันได้นะโอ้โหโคตรโหดทุกคนมันจัดโอเคผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ